เอาเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วในคลิปนี้ผมอาจจะมีการ spoil เกี่ยวกับการฆ่าบอสแล้วก็เกี่ยวกับอื่นๆ ที่เกี่ยวกับบอส ซึ่งถ้าใครไม่อยากโดน spoil ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลย หรือถ้าใครพร้อมที่จะแบบรับชมคลิปนี้ในการต่อสู้บอสและของ drop จากบอสหรือว่าความสามารถบางอย่างของบอสที่ผมพอรู้นี่ก็สามารถรับชมได้ในคลิปนี้เลย ส่วนคนที่อยากไม่อยากรู้ก็ปิดคลิปไปได้เลยเพราะคลิปนี้จะเกี่ยวกับ spoil แล้วก็การมั่วมั่วในเกมนี้ของผมไปเพราะว่าเพราะอัปเดตนี้ยังไม่ได้ลงในเซิร์ฟหลักเทนก็เลยแบบไม่รู้เกี่ยวกับระระบบอะไรเพราะเป็นเพราะมันเป็นภาษาจีน ถ้าใครที่เข้าใจแล้วหรือว่าแบบพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยมันถืออะไรสักอย่างมัน เฮ้ย เฮ้ย ตายในโหมดครีเอทีฟ โอ้ my god แล้วประเด็นคือถ้าผมเกิดกดเกิดมันก็จะไปเกิดตรงนู้นเดี๋ยวผมขอตัดตัดไปตอนหลังจากดูโฆษณาเสร็จเลยกัน เอาละครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็เห็นอันนี้ไหม มันคืออัปเดตอ่ะ มีอัปเดตเพิ่มเติมอ่ะ จากเห็นมันจะมีอัปเดตเพิ่มเติมเร็วๆนี้อ่ะ รู้สึกกัน หรือมีอัปเดตไม่รู้ก็คือเพราะอันนี้เป็นเวอร์ชั่นแบบเนาะเนี่ยอัปเดตนะ อาจจะมีอัปเดตใหม่คลิกอะไรนี่กดดู อัปเดตอะไรครับเนี่ย รู้ว่าอะไรได้ผมทำมันคืออัปเดตนะพอดีเลยเน็ตแบบกากๆนะ อาจจะมาแบบวันนี้เราจะมาแบบสู้บอสกันนั่นเอง เอิ่มคิดว่าไว้ดูเบื้องหลังเนี่ยค่อยนิดหนึ่งถ้าผมก็ขอตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกัน หรืออาจจะไว้ทีหลัง แต่ที่รู้ beta อัปเดตอีกแล้วโอเคนั้นเราช่างมันกันช่างหัวมัน เข้ากันเลย แล้วก็ไปเจอกันในในนู้นเลยกันเลย เอาแต่ตอนนี้เราก็น่าจะพร้อมแล้วเนาะไปไปเริ่มอัญเชิญกันเลยดีกว่าเริ่มกันเลยดีกว่าครับสุดท้ายนี่คือหัวโกเรมปั๊มโอ้โหเอฟเฟกต์อย่างอลังการ ไม่ได้ใส่อะไรเสริมเข้ามาเด่นว้าวเนี่ยบอสใหม่ มีการพุ่งนะ เราจะลองแบบของเก่ากัน ซึ่งธนูผมหาธนูเก่าไม่เจอ แล้วก็ท้องฟ้าเปลี่ยนไป นั่นคือขาไล่คือผมหาธนูเก่าไม่เจอ หรือว่านี้แรงกว่าวะดู attack damage กัน ไม่บอก อันนี้ attack damage ยี่สิบห้ากับอันนี้ มันไม่บอกอ่ะ ถ้าเอาอันนี้น่าจะถือว่าอันนี้กันแล้วกัน basic กัน เพราะนี่มัน damage แค่ยี่สิบเองกัน ถือว่าอันนี้ โอ้โหบันหนึ่งไฟไหม้ เขายี่สิบ ขอบคุณ ขอบคุณเขาทียี่สิบ มัน เอ้ย อันนี้ฟันไม่ได้จริงว่ะ เอ้ย เข้ายี่สิบห้าโอเคท่านก็ ไปเลย อันนี้ผิดอัน ไปเลย เฮ้ย อันนี้แรงอยู่ อันนี้แรงอยู่ ยิงที่ตรงแถวๆตรงไอ้ตรงด้านด้านล่าง เข้าที่ห้าสิบอยู่ แล้วเป็นที่ธนูอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย วาร์ป ไม่ใช่ จุดอ่อนมันน่าจะอยู่แถวๆตรงที่เป็นไอ้ตรงที่เป็นลาวางั้น แบบเข้าเข้าที่โคตรแรงแล้วเนี่ย เฮ้ย เข้าที่สี่สิบ ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรแรงคนหนึ่ง มันจะมาตรงไหน ไปไหนนะ ไปไหนอะ โดนเตะออกมา เฮ้ย แปลว่าจุดอ่อนมันน่าจะอยู่แถวๆด้าน แถวๆตรงที่มันเป็นสีเหลืองเงี้ย ไปเลย จากยี่สิบห้าเป็นสี่สิบห้า โคตรแรง ดิดขี้เนี่ย แล้วเนี่ยที่หัวมัน เข้าดีละห้าสิบเจ็ด ธนู ธรรมดา ที่เปลี่ยนสูตรค้าเป็นเหล็ก จากธนูไม้เปลี่ยนสูตรค้าเป็นเหล็กกัน ไปเลย จำลองการสู้กับบอสแบบ เฮ้ย เสาหายไปแล้ว โอ้เป็นหนึ่งล่วงมาที่ที่ที่บอสอยู่ เฮ้ย bedrock หายไป โอ้โห เฮ้ย ตัวนี้มันกิน bedrock ได้ด้วยนี่ว่า แต่ฟาร์มได้ไหมแบบ ถ้ามันฟาร์มได้น่าจะเป็นประโยชน์จังเอาไปตกแต่ง map ฉันผมก็จะไม่ขอดีรอช้าแล้วถ้ามีเสียงอะไรก็ขอประทานอภัยด้วย ไปเลยเข้าที่สี่สิบ มันพร้อมชาร์จ ไปเลย พูดถึงลืมลืมสำรอง save ไว้แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นแบบการต่อสู้กับบอสครั้งสุดท้าย ที่เราจะมาทัวร์พาทัวร์ภูเขาไฟ เฮ้ย อะไร ดาวเหรอ ไม่ มันตายเลย มันตายเลย มันไม่ใช่ดาวแล้วมันตายเลย แล้วก็ย้ายสัญลักษณ์บอสไปตรงไปจุดตรงนู้น ซึ่งเพื่อเป็นการแบบเพิ่มแบบ เพิ่มเผื่อว่าท้ายคลิปผมจะเปิดไอ้นี้ไว้ โอเค พอเป็นท้ายคลิปตอนต่อสู้ ไม่ หยุดก่อน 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 แล้วก็ไปเข้าใกล้มันก่อนแล้วค่อยเปิดแบบ เผื่อว่าจะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งตอนแบบต่อสู้เสร็จ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ก็เพิ่มเลย ไม่แล้วธนูไม่ เข้าทีละสี่สิบเหมือนเดิม ถ้าเราไปปาถ้าเราไปโดนข้างหลังมันมันจะเป็นยังไงวะ เห็นมันมีโล่ดิ เกี่ยว อ๋อยิงแล้วเหมือนมันเพิ่มด้วย เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ ปกติบอสตัวอื่นมันจะหักล้างอาวุธไงแบบ damage ร้อยหนึ่งจะลดเหลือห้าสิบมัน แต่มันลดไปเลย อันนี้มันจะมีการแบบยิงแล้วก็ฮิวครึ่งหนึ่งเดิน คือปกติอันนู้นคือมันจะยิงเข้าแบบจากธนูมันจะลดเหลือแบบลดไปเลย แต่คือมัน nerf damage ดาบอะไรพวกนั้นด้วยอาวุธเลยแบบที่เราตีกัน เฮ้ย อันนี้น่าจะตีได้ ได้ลองแบบได้ลองใช้เคียวฟาดมัน ไม่โดน เข้าทีเท่าไหร่เขาโดน ยี่สิบห้าเอง ไม่ค่อยคุ้ม โอ้โห เฮ้ย มันดึงเราได้ด้วย เฮ้ย นี่มันดึงเราได้ว่ะ แล้วไหลไอตัวเล็ก เฮ้ย อัปเดตนี้ยิงยิงไอตัวนี้ตายได้แล้วกับอาวุธระยะไกลเพิ่งรู้ แล้วมันเป็นแค่ตอนฆ่าบอสนะ อันนี้แรงกว่าเกมเราจะวันนี้ ไปเลย เซิร์ฟ แล้ว ธนูเหล็กบ้างธนูนี่คือมันน่าจะเป็นธนูเก่าอะไหนเออเป็นแบบธนูธรรมดา แต่ว่ามันแค่มาเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสูตรค้าใหม่ให้เป็นเหล็กกันแล้วก็เปลี่ยน texture มันใหม่ ไปเลย ไปเลยฆ่าก่อนอันนี้ไม่ได้ ซึบ คลิปนี้อาจจะมาเร็ว อาจจะเร็วหรือว่าสั้นก็ได้ อาจจะตอบแบบไม่ต้องเยอะไงมันขี้เกียจใส่ซาวไม่มีอะไร ก็จะเห็นแต่เสียงผมเพราะว่าเสียงในเกมเสียงสู้บอสในเกมคือแบบเสียงมันจะอลังการกว่า แต่ประเด็นคือในคลิปมันจะได้ยินแต่เสียงผมไง ก็วันนี้อาจจะไม่ใส่ซาวเพราะขี้เกียจเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเลือกซาวไม่ถูกว่าจะใส่อะไร เราจะสู้ได้อาวุธจริงๆกันที่จะไม่ใช้ปืนเฮ้ยเข้าที่ห้าสิบแล้วมันกับอะไรมันหา เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันดาว กลับมาได้อ๋อไอ้เกาะนี่เวลายิงมันเหมือนกับ เป็นการแบบลด damage ตัวนี้มันมาแล้ว แล้วมันขึ้นอยู่กับมนุษย์แกนโลกเนี่ยที่เราต้องฆ่ามัน มันถืออะไรสักอย่างมัน เฮ้ย เฮ้ย ตายในโหมดครีเอทีฟ โอ้ my god แล้วประเด็นคือถ้าผมเกิดกดเกิดมันก็จะไปเกิดตรงนู้นเดี๋ยวผมขอตัดตัดไปตอนหลังจากดูโฆษณาเสร็จเลยกัน เอาแล้วเราจะไม่ไปเข้าใกล้มัน <laughs> คือไอ้บอสนี่สามารถฆ่าในสามารถฆ่า player ในโหมดครีเอทีฟได้ ถือเมื่อกี้ผมไม่ได้ตาฝาดนั้นมันตายจริงแล้วนี่ก็เราก็อยู่ในโหมดครีเอทีฟนั้นก็อย่ามาเข้าใกล้ <laughs> เฮ้ยแบบสมจริงเกินไปไหมแบบ อันนี้คือสามารถฆ่าผู้เล่นในโหมดครีเอทีฟได้ เป็นความเป็นอีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งรู้ ทั้งหมด เราจะไม่เข้าใกล้มัน ไปเลย ไม่ได้ ไม่ได้แรงเกิน damage มันแรงแค่ไหนว่าลองคิดดูว่าสามารถฆ่าผู้เล่นในโหมดครีเอทีฟได้ ไม่ได้หรอขอขอทำปกก่อน โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้แบบแค่หน้าจอน่าจะเห็นอย่าง เข้าใกล้ไม่ได้เลยหมายถึงแบบ คือมันเถื่อนไปไหนแบบฆ่าผู้เล่นในโหมดครีเอทีฟได้ ไปเลย ตัวตัวนี้ก็น่าจะต่อสู้ยากเอาการแล้วตัวนี้ คือคิดว่ามันจะตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนกับบอสพวกไอ้บอสโอลาอะไรพวกนี้แต่ไม่ เมื่อกี้แบบเข้าใกล้มันปุ๊บ เข้าใกล้มันปุ๊บตายในโหมดครีเอทีฟเลย ไปเลย เราจะเราจะหลบวิธีการโจมตีของมัน ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเราตายแบบทีเดียวตายในโหมดครีเอทีฟมัน ถือว่ามันเป็นในตัวที่ขี้โกงอีกตัวหนึ่ง ไปเลย เฮ้ยไอเนี้ย เรียกลูกน้องมาไม่เด่น เฮ้ย เฮ้ยมังกรอรวนเป็นไปได้ไง เฮ้ยเป็นไปได้ไงครับเนี่ยสิ summon มังกรอรวนออกมาได้ มังกรอรวนอะไรสักอย่าง ก็ดึงหมาหอน เฮ้ย หมาหอนตอนเช้าเฮ้ย ไม่เอาจริงสิ เอาจริงสิสามารถเรียกมังกรได้ด้วย เดี๋ยวกลับมาต่อ เมื่อกี้แบบหมาแบบ มาอะไรตอนได้ถูกเวลามาก เฮ้ย มีบอสสองตัวไอ้ข้า อย่างนี้ต้องเอาค้อนส่งไปต่างโลก ไม่โดน ตีไม่เข้า อืม ไม่มีส สปอนนะ ถือว่าโหดเอาการอย่าง เอานี้ดีกว่า อันนี้โคตรแรง แต่ยิงไม่โดน คือแบบแค่บอสตัวเดียวมันก็ไม่ไหวเลย โอเค ได้เวลเดิน รู้สึกว่าเราจะได้เวลในตัวนะ เฮ้ย มันดาวคันนี้ เฮ้ย มันมีการดาวเนี่ย เราต้องแบบใช้โอกาสนี้ยิงมัน ยิงส่วนหัวเลย กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว ไอ้มน ไอ้มนฆ่าผู้เล่นในโหมดครีเอทีฟกลับมาแล้ว โอ้ย ลืมรีโหลดปืนขอบคุณ ต้องฆ่าก่อนมันแกโลกกัน เลย มันเหมือนกับเป็นตัวฮิว เหมือนกับล่อไม่หรอกล่อเราเข้าไปแบบไปโดนกับดักมัน ไม่ ผมไม่ยังไม่อยากแบบหมดเลเวล เพราะว่าถ้าตายก็คือไปเกิดที่จุดเริ่มต้นแล้วกว่าจะมาถึงน่าจะแบบเอาการเย็น เลย นิดเดียวมันจะตายนิดเดียว จะเป็นบอสที่ว่าเถื่อนพอสมควรอยู่ ด้านหลังเอาด้านหลัง เอาตรงเนี้ยติดติด particle เราจะไม่ไปแบบ เฮ้ย เพราะมันตายแบบเหมือนกับอันนั้นมันหายไปเลย ใช่แล้วก็ drop อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าก่อน ก่อนที่จะไปเก็บ เรียบร้อย มันคืออะไร โอ้โห เลือด คุณเห็นหลอดเลือดไหม เกือบตาย เฮ้ย เราแบบเวลาเราฆ่าเราได้เลเวลในโหมดครีเอทีฟรอบนี้ก็คือในโหมดครีเอทีฟเราสามารถได้เลเวลแล้วเราก็จะขอลองดูกันว่าธนูมีไหมอยากรู้ เออนี่ไงมันเปลี่ยนธนูจริงๆด้วยเป็นธนูเหล็กจริงๆด้วย ซึ่งก็เนาะน่าจะแบบ ถือว่าโหดเอาการนั้น เอาตามตรง ตอนแรก เขาหยุดวิดีโอไว้ก่อน โอเคท่านก็น่าจะมีอยู่ประมาณแค่นี้แล้วเราจะมาสรุปกันเลยดีกว่า ซึ่งเอาเอาแหละเราก็น่าจะสรุปได้ประมาณนี้ว่าบอสตัวนี้เป็นบอสที่โคตรเถื่อน โคตรเถื่อนแบบสามารถฆ่าผู้เล่นในโหมดครีเอทีฟได้นี่ก็ถือว่าเถื่อนเอาการเย็น คือแบบผมไม่ได้ตาฝาดหรอกแบบคนที่ดูในคลิปนี้ก็น่าจะเห็นนั่น คือแบบแบบพอเราเข้าใกล้มันปุ๊บเราตายเลย นั่นแหละก็แปลว่าน่าจะเถื่อนเอาการเย็น ซึ่งเอาแหละถ้าแบบเนาะ บอสนี่ drop ของมาแค่ชิ้นเดียวรู้สึกกันไม่รู้มัน drop อะไรมาเนี่ย อะไรสักอย่างหนึ่ง ใช้ทำได้ใช้ทำอะไรได้ craft ไม่ได้เลย ลองลองโดน ทำอะไรได้อะ เฮ้ย เฮ้ยมันคืออะไร เอาเปลี่ยนเป็นหมวดแบบหมวดนี้ได้ก่อนไปแบบ อ๋อมันเป็นเหมือนกับ ที่ warp ที่ warp มาที่ตรงนี้ อย่างนี้เราก็เนาะหมดซีรีส์ภูเขาไฟแล้วขี้เกียจ warp กลับไปที่ภูเขาไฟ คือมันจะมา warp มาที่สถานีตรงนี้ เฮ้ยของโคตรดีว่ะของโคตรดีจริง มันก็คืออุปกรณ์ warp นั่นเอง สงสัยตั้งนาน เอาล่ะซึ่งใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นแบบกำลังใจและในการทำคลิปต่อๆไป แล้วหลังจากนี้ผมอาจจะมาประกาศว่าผมจะกลับมาทำคลิปใน พี ซี แล้วแต่จะมีอยู่แค่สองเกมยกเว้นก็คือ Mini World กับ Minecraft วงเล็บ Mini World อาจจะแบบอาจจะกลับมาทำเนี่ยแต่ว่า Minecraft นี่พอดีแบบผมซื้อไว้ในแบบในไว้ในมือถือแต่ว่าประเด็นคือคอมผมเป็น Windows เจ็ดเนี่ยมันไม่ใช่ Windows สิบเดือน ก็เลยแบบ ก็เลยต้องแบบมาทำคลิปในมือถือแบบบางเกม แต่รอบนี้ผมอาจจะกลับมาเล่นหลายหลายเกมมากขึ้นแหละ แต่คลิปใน พี ซี อาจจะลงช้าเนี่ยแบบลงช้าเป็นเดือนเลย นั่นแหละนะถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ไปแล้วไว้ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเนี่ยเพื่อแบบไม่พลาด พลาดคลิปใหม่ๆของผมอ่ะวันที่ผมลงกันเพราะว่าแบบลงไม่แน่ไม่แน่นอนจะลงเร็วมั่งลงช้ามั่งกันก็ไปแล้ว สำหรับใน พันนี้ก็ไปแล้วเราได้แบบมาฆ่าบอสไปแล้วบาย